เป็นเรื่องของการสืบพยานเด็กอายุไม่เกิน 18 ปีครับ หลักการของมัน 172 ตรีวรรคหนึ่งก็บอกว่าการสืบพยานเด็กนะจะต้องจัดในสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเด็ก และศาลอาจปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ ก็คือ ศาลเป็นคนถามพยานเอง นะโดยศาลแจ้งประเด็นและข้อเท็จจริง ซึ่งต้องการสืบให้เด็กทราบ หรือถ้ากรณี ศาลอยากจะถามผ่านสหวิชาชีพ ก็ได้ นี่ ศาลถามเองก็ได้ ศาลถามผ่านสหวิชาชีพก็ได้ เน้นดีๆนะฮะศาลถามเองได้นะ ทีนี้ กลับกันครับหากเป็นทนายความฮะคู่ความถามเองได้โดยตรงไหมการสืบพยานเด็กนี่ฮะ แตกต่างจากกรณีของศาลครับ คู่ความไม่สามารถถามพยานเด็กได้โดยตรงฮะ แต่คู่ความจะต้องถามค้านหรือถามติงผ่านนักจิตวิทยาหรือสังคมสงเคราะห์ก็คือต้องถามผ่านสหวิชาชีพ